โรงพยาบาลเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมกับกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลนครเกาะสมุย เปิดโครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ในกลุ่มเสี่ยงอายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี นายจักริดสุวรรณเทพ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกาะสมุย แพทย์หญิงธัญพรกาญจนสุวรรณ หัวหน้ากลุ่มภารกิจพัฒนาระบบบริการสุขภาพ โรงพยาบาลเกาะสมุย นายบัญญัติเสวตเวช สาธารณสุขอำเภอเกาะสมุย และนางสาวพิษนรีอุดมอเนกลาภ กรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลนครเกาะสมุย ร่วมเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ โดยวิธีการโคโลโนสโคป ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจักริดสุวรรณเทพ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกาะสมุยกล่าวว่า วิธีการโคโลโนสโคป คือการส่องกล้องเข้าไปทางทวารหนัก เพื่อดูลักษณะความผิดปกติของลำไส้ใหญ่ ซึ่งสามารถเข้าไปตรวจดูภายในตลอดทั้งลำไส้ใหญ่ และลำไส้เล็กส่วนปลาย ได้โดยไม่ต้องทำการผ่าตัด วิธีการนี้ช่วยคัดกรองความผิดปกติที่เกิดขึ้นในลำไส้ได้อย่างแม่นยำ ถือเป็นวิธีการที่ช่วยลดความเสี่ยง การเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่อย่างได้ผล โรงพยาบาลเกาะสมุยจึงได้ดำเนินการจัดทำโครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ ซึ่งโครงการดังกล่าว ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลนครเกาะสมุย ทำให้โครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้สนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งพันสามร้อย คน พบติ่งเนื้อในลำไส้ใหญ่จำนวน สองร้อยแปดสิบห้า คน ซึ่งกลุ่มนี้มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ในอนาคต สำหรับโครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงพยาบาลเกาะสมุยได้เตรียมการตรวจคัดกรอง ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงช่วงอายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี โดยตั้งเป้าหมายกลุ่มเสี่ยงที่ต้องเข้ารับการตรวจคัดกรองจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แบ่งการคัดกรองออกเป็น สาม รอบ ซึ่งได้ดำเนินการคัดกรองรอบแรกจำนวน สี่สิบเก้า คน ตรวจพบติ่งเนื้อในลำไส้ใหญ่จำนวน สิบสอง คน แต่ยังไม่พบผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ซึ่งการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ในรอบที่สองและรอบที่สาม โรงพยาบาลเกาะสมุยจะดำเนินการในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ในกลุ่มเสี่ยงนะครับคนไข้ที่อายุมากกว่า ห้าสิบ ปีนะครับถึงแม้จะไม่มีอาการนะครับอยากให้มาตรวจอุจจาระนะครับตรวจอุจจาระคือตรวจง่ายๆว่าเรามี เลือดออกในทางเดินอาหารหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ในกรณีที่ตรวจแล้วมีผลบวกนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับพวกนี้ก็คือ อาจมีความจำเป็นที่จะต้องมาส่องกล้องซึ่งการส่องกล้องเดี๋ยวนี้ก็คือไม่มีอันตรายนะครับก็คือ เราใช้เวลาส่องเนี่ยก็คือไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลครับผม
โครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ เป็นโครงการหนึ่งที่กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลนครเกาะสมุย โรงพยาบาลเกาะสมุย และสาธารณสุขอำเภอเกาะสมุยให้ความสำคัญ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ มีโอกาสเข้าถึงการบริการสุขภาพ ในระบบสาธารณสุขของประเทศไทย อีกทั้งเป็นการป้องกันกลุ่มเสี่ยง ให้ห่างไกลจากโรคร้าย และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ให้มีสุขภาพที่ดี ห่างไกลจากโรคมะเร็ง วรกมลนาคเพชรพูน ทีมข่าวสวทเกาะสมุยรายงาน